ว่าแวนะนั่นเปลี่ยวด้วยว่าแวด้วยนะนั่น เนี่ย เรียกว่ามโนวิเวกนะ มโนวิเวก มโนวิเวกเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าเป็นภาชนะทองที่ขัดดีแล้วดีแล้วนั่น คอยลองรับพระสัทธรรมเทศนาเนี่ย <coughs> ตอนนั้นตอนนั้นโอปนิโกนามคุณของพระพุทธเจ้าเข้ามาในดวงจิต น้อมองมา มันคล้ายๆพระองค์มาประทับในดวงจิตของเรานะนะ ให้นึกให้คิดเช่นนั้น เราเนื้อต้องไม่หิเลโอตปะเกรงกลัวพระองค์อายพระองค์นะไม่คิดนอก เลดนอกลายนอกธรรมะไปเนี่ย เย็ดเสื่อตรงต่อพุทโธพุทโธนะบริกรรมพุทโธพุทโธอย่างเดียวเนี่ย ให้จิตนะคุณค่าในพุทโธ นะให้ได้เดือให้หนาหนังให้หัวใจเลือดลมของเรานะนั่นให้ได้นอพุทโธนั่นให้ชำนาญ และอีกประการองค์สมเด็จพระพุทธภาคพระองค์ตรัสว่า พระโหเลขโตทำให้มากในพุทโธธัมโมสังโฆอวสกรอพุทโธขลังเดียวขลังเดียวนั่น ระหว่างพุทโธพุทโธเรื่อยๆใช่ไหมไม่ออกปากแล้วนึกในใจนั่น แล้วกำหนดพุทโธภาวนาพุทโธหน้าที่นี้ต้องให้ละอดีตที่ล่วงแล้วมาอารมณ์ของเราอย่าไปขัดข้องนะอดีตนะ อดีตจะเป็นภัยใหญ่เป็นภัยใหญ่นะ องค์สมเด็จพระพุทธภาคพระองค์ตรัสว่า อดีตนั้นคล้ายๆเราถุยน้ำลายลงไปแล้วเลียจินแหมน่าเกลียดนักน่าเกลียดนักนั่นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคห้าม ห้ามมาทับในปัจจุบันนะนั่นแหวกอดีตออกจากดวงจิต อย่าไปคิดไปนึกนะที่ผ่านมาแล้วนั่นประการหนึ่ง และอีกประการหนึ่งอนาคตข้างหน้าโน้นอย่าไปคิดไปนึก สิ่งใดยังไม่มาถึงเราอย่าค้นคว้าในประการหนึ่ง เขาเรียกว่าสมบัติมาสมบัติมา แล้วถ้าอารมณ์อันนั้นอย่าเข้ามาทับปัจจุบันนะนั่น เพิกอดีตเพิกอนาคตอย่างที่กล่าวมาบริกรรมพุทโธพุทโธให้หนักเข้าไปหนักเข้าไป <coughs> อำนาจพุทโธแหวกลงไปจิตขวักขวักลงไป ทำให้มากถึงขนาดนั้น น้อยลงน้อยลงนะสงบนะนั่น หากว่าจิตสงบในวาระนี้ในวาระนี้นะนั่น ไม่สติปกครองไม่สัมปชัญญะปกครอง รักษาความสงบ แล้วก็ละพุทโธ พุทโธนะรักษาความสงบเช่นนั้น เพ่งดูเช่นนั้นพระเมื่อเพ่งอยู่ย่อมแก้ความสงสัยได้ สงสัยดวงจิตของเรานะเนี่ยเนี่ยทีเดียวนะ ขอให้สนใจเลยนะสำคัญมาก เพ่งอยู่เช่นนั้น มองอยู่เช่นนั้นเห็นอยู่เช่นนั้นในความเพ่งนั้น แล้วก็ตอนนั้นตอนนั้นนะไอ้ปัญญามันขึ้นมาเช่นแล้วเนี่ย สิ่งไม่รู้ก็รู้ขึ้นมาสิ่งไม่เห็นก็เห็นขึ้นมาเรียกว่าอาถจารย์ของธรรมะมันสอขึ้นมาเช่นนั้น เนี่ยทีเดียวนะอ่านเลยนะ อย่าเอาข้างนอกไปสอนจิตนะ อย่าเอาข้างนอกไปสอนจิตให้มันล้วนออกมาจากจากพุทโธพุทโธเถอะ พุทโธเป็นของใหญ่เนี่ยเป็นของใหญ่เนี่ยนั่น บรรดาพุทธเจ้าทั้งหลายมาเกิดในโลกต้องสร้างบารมีใหญ่ ใหญ่มากที่สุดใหญ่มากที่สุดนะ เมื่อสมัยเดิมองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเดินเสด็จ ไม่พระอานนท์นะตามหลังพระองค์ไปในครั้งนั้น องค์พูดกับอานนท์ว่าดูกระอานนท์นะ ตถาคตนะ สร้างบารมีนะเป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยเป็นมนุษย์ด้วยนะ หาประมาณไม่ได้ แม้เอาเข็มจี้ลงในแผ่นดินนะไม่ถูกกองควรของตถาคตไม่มีนี่แหละพระมหาบุรุษเวียนว่ายตายเกิดนะ สร้างบารมีใหญ่โตนะว่ากว่าจะได้เป็นสัมมัญญูพระพุทธเจ้าเนี่ยนั่น นี่แหละฉันได้ก็ดีพุทโธเป็นของขลังมาก เมื่อได้ฌานภาพมากแม้พระองค์ประทับ